สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมันที่ปลูกไว้ครับ ว่ามันไปยังไงขนาดไหนกันบ้าง อ่ะไปดูกันเลย ลมลมแรงหน่อยครับวันนี้ นักบินนิดปวดหัวอะไรลมงี้ ลมฝน ลมใช้ได้เลย แรง ปีสองครับเนี่ย อาจจะสั่นบ้างไม่ถึงลมแรง ไม่มีตายเลยครับ มีน้ำขังบ้าง แต่ก็วิทย์ออก วิทย์ออกไม่ให้ท่วมขังมากจนเกินไป เขียวแล้ว เอาเขียวเลยนี่ไงเห็นแล้ว จะเร็วหน่อยนะครับ ลมมันแรง ช้าไม่ไหว สปีดช้าไม่ไหว ลมแรงเกิน ลม ไปที่จะ เขียวที่จะ เห็นยอดเขียวชื่นใจ <laughs> แต่มันก็ตกทุกวันเลยฝน ตั้งเครื่องทิ้งไว้เลยเนี่ย ตั้งเครื่องทิ้งไว้เลย ค่อยวิทน้ำออก อันนี้ยังไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเลยนะครับ นะ ถ้าฉีดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพามาดูว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรใช้อะไรฉีดบ้าง ผสมอย่างไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอก แต่ตอนนี้ยัง ฟ้าฝนยังไม่เต็มใจ ยังไม่สามารถฉีดได้ ออกออก ลมลม เดี๋ยวเราจะมาบอก ให้ทราบเรื่อยๆ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่เข้าไป โอเค ลมแรงหน่อย ภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ ต้องขอโทษด้วย ฟ้าฝนไม่เต็มใจ แต่อยากจะมาบินให้ดูว่าเออ มันเจริญเติบโตไปขนาดไหนแล้ว นี่ เห็นเขียวๆเลย เต็มร่องแล้ว เหลือแต่ฉีดยาฉีดฮอร์โมน ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี ไม่สามารถฉีดได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ พาบินมาดูแปลงมันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งให้ ให้ผมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ